เคล็ดลับสร้างเสน่ห์ให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก ข้อหนึ่ง รู้จักควบคุมความรู้สึก คนที่สวยและมีเสน่ห์จากภายในสู่ภายนอกนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องหน้าตาแบบสวยเลิศเลออะไรก็ตาม แต่คุณต้องเป็นคนที่สามารถควบคุมความรู้สึกได้ต่อทุกเหตุการณ์ ต่อทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ อย่างเช่น คุณเสียใจใช่ไหมคะ ที่แฟนคุณทิ้งคุณไปนะคะ คุณก็ไม่เอาตัวเองไปแบบว่าฟูมฟายร้องไห้เสียใจตีอกชกตัวหรือว่าคร่ำครวญอะไรมากมายนะคะ คุณแค่เสียใจเงียบๆคนเดียว คุณสามารถควบคุมอารมณ์ของคุณได้ หรือแม้กระทั่งคุณดีใจกับเรื่องอะไรก็ตามนะคะ คุณก็ไม่แบบวิว่ากระตกกระตาก เย้ฮู้เว้ยว่าอะไรแบบนี้นะคะ คุณดีใจกับสิ่งที่คุณได้รับ คุณสามารถควบคุมตัวเองได้นั่นเอง คนที่สามารถควบคุมความรู้สึกตัวเองได้ จะเป็นที่พึ่งพาคอยปลอบใจให้กับคนที่มีความทุกข์ได้ด้วยนะคะ ข้อสองนะคะ ไม่นินทาผู้อื่น ต่อให้คุณเนี่ยสวยปานนางฟ้านะคะ แต่คุณเป็นคนหนึ่งที่คุณชอบนินทาว่าร้ายคนอื่นนะคะ เอาเรื่องของคนอื่นเนี่ยมาพูดในทางเสียเสียหายหายใส่ไฟใส่ร้ายคนอื่นนะคะ ความสวยและเสน่ห์ในตัวคุณเนี่ยจะลดลงในทันที และไม่มีใครนะคะที่จะอยากอยู่กับผู้หญิงแบบนี้ ดังนั้นแล้วผู้หญิงที่สวยจากภายในสู่ภายนอกเนี่ยเขาจะไม่นินทาว่าร้ายคนอื่น เขาจะไม่สนใจเรื่องของคนอื่น เขาจะไม่พูดลับหลังให้คนอื่นเสียหายนะคะ แต่ทางกลับกันเขาจะพูดแต่สิ่งดีๆของคนอื่นเท่านั้น คนแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าไม่ได้สวยมากมาย แต่ออร่าเนี่ยจะเปล่งประกายมากมายเลยนะคะ ข้อสามนะคะ ไม่เรียกร้องความสนใจจากผู้อื่นนะคะ คนที่ชอบเรียกร้องความสนใจจากผู้อื่นนะคะ อย่างเช่น คุณเกิดเหตุการณ์ที่คุณอกหักใช่ไหมคะ แล้วคุณก็ไปเรียกร้องความสนใจโดยโพสต์ใน Facebook นะคะ ประจานแฟนเก่า ร้องไห้เสียใจคร่ำครวญต่างๆนานาเนี่ย เพื่อให้คนอื่นเนี่ยเขาสนใจคุณ เพื่อเรียกร้องความสนใจให้เขาเนี่ยเห็นใจคุณ เขาไม่เห็นใจคุณนะคะ แต่เขาอาจจะมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไร้เสน่ห์มากๆเลย คุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์และความรู้สึกได้ ดังนั้นแล้วผู้หญิงที่สวยนะคะ เขาจะสามารถที่จะควบคุมความรู้สึกได้ เขาจะไม่เอาตัวเองเนี่ยแบบว่าไป ทำในสิ่งที่ไม่ดี จะไม่โพสต์สิ่งที่ไม่ดีในสื่อโซเชียล เพื่อเรียกร้องให้คนอื่นเนี่ยมาสนใจนั่นเอง ข้อสี่นะคะ สง่างามและมีความมั่นใจในตัวเอง คุณเคยเห็นไหมคะว่าทำไมคนผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาไม่สวยเลยนะ แต่รู้สึกว่าอุ๊ยทำไมเขามีออร่าจังเลย ทำไมเขาดูสง่างาม ทำไมเขาดูแบบสวยจังเลย นั่นมันเป็นเพราะว่าเขามีความ มั่นใจในตัวเองนั่นเองนะคะ เขาจะไม่ดึงจุดด้อยของตัวเองเนี่ยมาแบบว่าทำให้ตัวเองรู้สึกว่าต่ำต้อยด้อยค่า แต่เขาจะดึงจุดเด่นในตัวเองเนี่ยออกมานะคะ เพื่อโชว์ความมั่นใจให้กับตัวเองอย่างเช่น คุณอาจจะไม่ใช่คนสวย แต่คุณเนี่ยเป็นคนที่ผิวพรรณดีใช่ไหมคะ คุณเป็นคนที่แต่งตัวดี เขาก็ดึงจุดเด่นนั้นเนี่ยออกมา ซึ่งการที่เขาโชว์จุดเด่นออกมา จะทำให้เขาเนี่ยมีความมั่นใจและดูสง่างามมากยิ่งขึ้น และนี่แหละที่ทำให้ผู้หญิงนะคะ สวยจากภายในสู่ภายนอก และทำให้ผู้ชายเนี่ยแบบว่ารายล้อมเขาแบบว่ามารุมจีบมากมายนะข้อห้านะคะ รวยรอยยิ้ม ข้อนี้ไม่ต้องเอ่อใช้เงินมากมายเพื่อที่จะมาซื้อนะคะ และไม่ต้องใช้เงินมากมาย เพื่อที่จะแบบว่าทำให้คุณสวยโดยการที่ไปทำศัลยกรรม แต่การที่คุณเนี่ยรวยรอยยิ้ม คุณมีรอยยิ้มอยู่แล้ว ดังนั้นคุณต้องแจกรอยยิ้มนะคะ แจกรอยยิ้มให้กับผู้คนที่เอ่อเขาพบเจอคุณ ใครก็ตามที่แบบว่าเขายิ้มให้คุณ คุณก็ยิ้มตอบ และสิ่งที่สำคัญ คุณต้องยิ้มให้กับตัวเองนะคะ ข้อนี้สำคัญมากๆ การที่คุณเนี่ยยิ้มให้กับตัวเองในทุกๆวัน ยิ่งหน้ากระจกยิ่งดี คุณยิ้มให้กับตัวเองเนี่ย รับรองนะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจ และคุณจะมีเสน่ห์สวยจากภายในสู่ภายนอก แล้วก็มีออร่านะคะ สาวๆที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ และไม่รู้ว่าจะดึงเคล็ดลับของคุณเนี่ยออกมายังไงนะคะ ตอนนี้ครูนุชยังมีคอร์สเป็นคอร์สหนังสือเสียงนะคะ เป็น audio book ชื่อว่า Aura in You คอร์สนี้มี สิบเจ็ด เคล็ดลับนะคะ ที่จะดึงออร่าในตัวคุณเนี่ย จะฉายออร่าเนี่ยไปเปล่งประกายเตะตาผู้คนเนี่ยให้เขาเนี่ยมาสนใจคุณ และคุณจะเป็นคนที่มีความมั่นใจ แล้วก็มีออร่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ คอร์สนี้ครูนุชยังให้ราคาพิเศษนะคะสำหรับใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ รีบนะคะ ก่อนที่ครูนุชเนี่ยจะปรับราคาขึ้นคอร์สนี้ใครเรียนแล้วเนี่ยรับรองว่าชีวิตเปลี่ยนแน่นอนนะคะ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์แอดไปที่ แอดครูนุดี้นะคะ แอด เค อาร์ ยู เอ็น ยู ดี ดี วาย นะคะ มีแอดมินรอตอบอยู่ที่นั่นนะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ